จ้า ทอดปลาตำถั่วกันค่ะ ทอดปลาจีนชิ้นใหญ่ๆ เลย จะทอดปลาตำถั่วกันจ้ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่ตำพริกแห้ง ตำป๊อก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  ตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอาย มะนาว น้ำปลา น้ำตาลทราย ถ้าเกิดว่าเป็นตำส้มตำ ตำมะละกอนะ เราจะใส่ไอ้นี่ลงไปคลุกกับเครื่องได้เลยเนาะ แต่ถ้าเป็นตำถั่ว เราต้องตำถั่วให้ละเอียดก่อน ตำถั่วให้แหลกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยจะใส่เครื่องลงไปคลุกเคล้าตำให้เท่ากันเนาะ ตำพริกกับกระเทียมเสร็จเราจะเอาถั่วลงไปตำเลย ตำ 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 ถามว่าตำแหลกแค่ไหน แค่นี้ก็น่าจะพอเนาะ เราจะใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศกับมะนาวเนาะ มะนาวเราส่วนมากพี่นงจะไม่บีบเนาะ เพราะว่ามะเขือเทศก็เยอะแล้วเนาะ แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาร้าเนาะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้าของพี่นงจะใส่ไปสองอย่างนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปสองอย่าง อันนี้แบบเข้มข้นเนาะ อันนี้แบบไม่ค่อยเข้มข้น นี่ค่ะ ยั่วๆ เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แซ่บนัว แซ่บนัว เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้า เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ ตำถั่ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยอร่อยด้วยกันจ้า เช้านี้ตำถั่วยั่วๆ ค่ะ ว้าว สีสันน่าทานมากเลย ปลาทอดของเราก็เริ่มเหลือง ตักใส่จานเลยค่ะ เหลืองสวย น่าทานไหมคะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ปลาทอดตำถั่ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟ